สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขั้นเทพเกมทื่อยื้อไม่อยู่ มาชมครับกระดานที่หนึ่งวันนี้ขั้นเทพปะทะกับแฟนคลับมหาเก้านะครับ ขั้นเทพอยู่ในหมาก สีน้ำตาลนะครับ แฟนคลับมหาเก้านี้หมากง่าย กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้แฟนคลับบอกว่า ยังไม่อยากเอ่ยชื่อเสียงเรียงนาม ขออุบไว้ก่อน นะครับกระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร อยากดูฝีไม้ลายมือเหมือนกันว่าแฟนคลับท่านนี้ จะมีอะไรพิเศษไหมครับ หรือว่าจะสามารถ ต้าน แรง ต่อสู้หรือว่าการเดินของ ขั้นเทพได้ไหมครับเปิดกินแล้วครับเปิดกินฟรี กินตัวไหนดีก็กินตัวนี้ครับ นี่ครับ ได้กินฟรีไปแล้วหนึ่งตัว ถ้ามาเข้ามากินอีกก็กินฟรีอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหมากฮอสขั้นเทพ เกมพิเศษวันนี้ครับเข้ากินครับ ไม่ได้กิน ไม่เป็นไรนะครับ โดนกินคืนแล้ว ไม่เป็นไรครับ เข้าไปอีกตัว อ้าวโอ้โอ เปิดตุนะฮะเปิดท้ายก่อนแล้วค่อยเข้าแทรกกิน เขาหลบ โอ้โหอย่างนี้ก็น่าจะ กินบ้างนะนี่นะครับ กินสองคืน หมากมาเสมอกัน แต่ว่ารูปเกมของแฟนคลับมหาเก้านี้ได้เปรียบ นะครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ ถือว่าลำบากนะครับสำหรับหมากฮอสขั้นเทพ เขากิน ครับเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้เรียบร้อย กระดานที่หนึ่ง แฟนคลับมหาเก้า ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สอง กระดานสุดท้ายเลยนะครับ วันนี้เล่นกันเพียงสองกระดาน มาแล้วครับ หมากฮอสขั้นเทพ แปลงสีร่างใหม่สี โทนเหลือง สีน้ำตาลนะครับ ผสมน้ำตาล หมากสวยงามแต่ว่ารูปเกมจะเป็นยังไงครับ เราดูแล้วขั้นเทพเดินทื่อๆไงไม่รู้ใน เกมนี้นะครับ ถ้ามาทื่อๆอย่างนี้ก็ น่าจะลำบากอยู่นะครับที่จะมา รับมือ กับแฟนคลับมหาเก้าท่านนี้นะครับ เป็นยังไงครับ นี่ครับ แลกกินเลยครับ แลกกินสอง นี่ครับ โยนให้กินแล้วกินสองคืน นี่ครับ โอ้อย่างนี้ก็ จบเลยครับมาให้กินอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ถือว่าจบนะครับ จบไม่สวยด้วย สีไปครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ จบเกม แฟนคลับมหาเก้าชนะรวด 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ